เธอ เปิดหน้าฟีดไปหันไปทางไหนก็เจอแต่พะโล้พี่เอ โหยไอเรามันก็ทำ ไอ เอฟ แล้วอยากกินซะด้วยสิแหมแต่ทำแล้วจะกินคนเดียวก็กระไรอยู่ใช่ไหมจ๊ะ เราก็ต้องแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วย เอามาสูตรนี้อยู่ท้ายคลิปนะ เริ่มเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอกลงไป ใช้แปรงเคลือบกระทะใช้ไฟอ่อนสุดๆ แล้วเราก็ใส่สามเกลอลงไปผัด ผัดจนกว่าสามเกลอจะหอมนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นน้ำแกงจ้ะ เราก็ทำเตรียมเอาไว้เลย เอาทีนี้เราก็มาผัดสามเกลอต่อ จังหวะนี้อย่าใจร้อนนะจ๊ะ เอาเดี๋ยวฉันจะแวะไปเติมซีอิ๊วดำให้ในน้ำซุปสักนิดนึง เอามาผัดสามเกลอต่อ อ่ะพอสามเกลอหอมได้ที่ใส่หมูลงไปผัดจ้า อันนี้เร่งไฟแรงสุดได้เลยนะทุกคน เราจะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุก เอาอย่าลืมเติมอบเชย แล้วก็ผงพะโล้ลงไปผัดด้วยเธอ มันจะได้แบบว่าเข้าเนื้อไปเลย เอาโคเลโคเลให้มันเข้ากันนะจ๊ะ อันนี้เราจะผัดจนหมูสุกเลยนะ อ่ะเรามาปรุงรสน้ำซุปกันจ้า เอาใส่น้ำปลาแท้ลงไป ใส่สารให้ความหวานหรือน้ำตาลหล่อฮังก๊วยก็ได้ จากนั้นโคเลโคเลเข้ากันแล้วก็เติมน้ำมันหอยลงไปสักหน่อย พริกไทยสักนิด โคเลโคเลเข้ากันจ้า แล้วเราก็เอาหมูที่สุกแล้วเนี่ยใส่ลงไปในน้ำซุปได้เลย เธอก็เร่งไฟน้ำซุปได้เลยนะจ๊ะ พอเราใส่หมูไปจนหมดนะ เราก็เร่งไฟแรงได้เลย ใครที่กำลังลดหุ่นอยู่ ออสการ์แนะนำนะ เปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นหมูสันใน หรือไม่ก็อกไก่ไม่เอาหนัง ดูสิหมูชิ้นใหญ่มาก เอาเราก็จะเติมไข่ลงไป ไข่เนี่ย ออสการ์เอาไปคลุกกับซีอิ๊วดำแล้วนะ เอาเราก็ตามด้วยเต้าหู้ เราใช้เป็นเต้าหู้แข็งนะจ๊ะ ไม่ได้ใช้เต้าหู้พวง เพราะว่าเต้าหู้พวงเนี่ยเป็นเต้าหู้ทอด จากนั้นปิดฝาหม้อ เคี่ยวต่อด้วยไฟกลางค่อนอ่อนประมาณสองชั่วโมงครึ่ง แล้วเราก็ใส่ผักชีลงไป แล้วก็ต้มต่ออีกสักยี่สิบนาที เอาอย่าลืมโคเลโคเลเข้ากันด้วยนะคะ ไม่อยากบอกแต่ต้องบอกว่าหมูละลายในปากเลยเธอ สูตรนี้คืออร่อย คนลดหุ่นกินได้ อย่างที่บอกไปถ้าซีเรียสเรื่องมันหมูก็เปลี่ยนจากไปใช้หมูสันในหรือไม่ก็อกไก่ไม่เอาหนัง ก่อนเสิร์ฟเราก็จะโรยหน้าด้วยผักชีลงไปนะจ๊ะ เพิ่มความหอม เฮ้ยเธอเคยได้ยินคำว่า overnight oat ใช่ไหม ส่วนตัวฉันว่า overnight พะโล้อะอร่อยมาก เดี๋ยวฉันจะให้ดูอะไร นี่เธอพะโล้ที่ข้ามคืนมาเห็นไหมมันเป็นไข่ๆอย่างเงี้ยมันก็คือไขมัน ใส่น้ำมันมะกอกไปนิดเดียว เพราะฉะนั้นมันที่ลอยขึ้นมาเป็นมันหมู ควรช้อนออกก่อนนำไปอุ่นกินนะจ๊ะ ต้องตักออกนี่แล้วก็ไปอุ่นกิน อร่อยอร่อย ใครที่อยากเปลี่ยนหุ่นด้วย ไอ เอฟ แบบสุขภาพดีอย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life Go Lean ได้เลย ฝากแชร์คลิปนี้ด้วย ไม่ต้องฝาก เธอต้องแชร์ แชร์แล้วเอาไปทำตาม แล้วกลับมาเม้นบอกด้วยว่ามันอร่อยหรือเปล่า โอ้ยว่าแต่เวลาเธอทำพะโล้เธอใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่อะเม้นบอกเราหน่อยสิ